สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนสามหลัก ซึ่งก่อนที่เราจะไปคูณจำนวนต่างๆกันนั้น เรามาคิดเลขเร็วกันก่อนดีกว่าค่ะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูจะมีโจทย์ให้ทั้งหมดสิบข้อ ให้นักเรียนตอบให้ได้ภายในเวลาสามวินาที ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะโจทย์ข้อที่หนึ่ง มีอยู่ว่า หกคูณสี่ ยี่สิบสี่ ตอบทันไหมคะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ถ้าทันขีดคะแนนไว้เลยค่ะ เก้าคูณสอง สิบแปด ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ห้าคูณสี่ ยี่สิบค่ะ เก้าคูณเก้า แปดสิบเอ็ด ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เจ็ดคูณเจ็ด สี่สิบเก้า ค่ะ ต่อเลยเนาะ สิบคูณสี่ ครูเชื่อว่าหลายคนทันข้อนี้ สิบคูณสี่ เท่ากับ สี่สิบ ง่ายๆ การคูณด้วย สิบ นะคะ ก็คือเติมศูนย์เข้าไปด้านหลัง ข้อต่อไปค่ะ สองคูณเจ็ด ข้อนี้อย่าท่องแม่สองนะคะ นักเรียนต้องท่องแม่เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ศูนย์คูณเก้าค่ะ ใครตอบเก้าผิดนะคะ ต้องตอบศูนย์ ห้าคูณเก้าค่ะ เก้า ห้า สี่สิบห้า นะคะ อ่า สิบสองคูณสามค่ะ สามสิบหก ค่ะ ทันกันไหมเอ่ย ทั้งหมด สิบ ข้อ ได้ทั้งหมดกี่คะแนน ลองดูพัฒนาการของตัวเองนะคะ ว่าดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วหรือเปล่า สำหรับวันนี้จะเป็นการคูณจำนวนสามหลักกับจำนวนสองหลัก ซึ่งนักเรียนเคยเรียนกันในชั้นป .สาม มาแล้ว แต่จะเรียนแค่สองหลักกับคูณสองหลักนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ สำหรับการคูณสามหลักกับคูณสองหลักนี้ก็ใช้วิธีการเดียวกัน เรามาลองกันเลยนะคะ นักเรียนตั้งโจทย์กันค่ะ ตัวตั้งคือ หนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ด คูณด้วย ตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายคูณ เราเรียกว่าตัวคูณนะคะ เราจะใช้ตัวคูณที่มีหลักน้อยกว่านะคะ ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบหก เราจะใช้ ยี่สิบหก เป็นตัวคูณ ถ้าเกิดว่าโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า ยี่สิบหก คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นักเรียนก็สามารถเอา ยี่สิบหก มาเป็นตัวคูณด้านล่างได้เหมือนกัน เพราะว่าการคูณสามารถสลับที่ได้ มีสมบัติการสลับที่ คำตอบจะมีค่าเท่าเดิมนะคะ เรามาเริ่มคูณกันเลยค่ะ ครูขอใช้เทคนิคง่ายๆ ถ้านักเรียนอยากคูณแล้วไม่งงนะคะ ให้นักเรียนใช้วิธีการปิด ปิดจำนวนที่นักเรียนไม่ต้องการคูณ อย่างเช่นข้อนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คูณ ยี่สิบหก นักเรียนต้องนำหลักหน่วยไปคูณก่อนค่ะ หลักหน่วยนักเรียนก็คือเลขหก เลขที่เราไม่ต้องการก็คือเลขสอง ให้นักเรียนเอาไม้ เอ่อ ยางลบก็ได้ค่ะ เอามาปิดเลขสองไว้ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องสนใจเลขสองนะคะ หรือเราจะใช้มือของเราปิดก็ได้ค่ะ นิ้วของเราปิดไว้ก็ได้ ครูจะใช้สีเหลืองนี้ปิดเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นเรามาทำต่อกันเลยนะคะ เราจะใช้หลักหน่วยขึ้นไปคูณตัวแรกก่อน คูณหลักหน่วย คูณตัวหลังก่อนค่ะ หกคูณเจ็ด ได้เท่าไหร่ หก เจ็ด สี่สิบสอง ใส่สอง ทดสี่ เวลาทดเราทดไปตัวหน้านะคะลูก หก คูณสองต่อค่ะ หก สอง สิบสอง สิบสอง บวกอีกสี่เป็นเท่าไหร่คะ สิบหก ค่ะ ใส่หก ทดหนึ่ง ทดไปข้างหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เพราะตัวบนยังเหลือเลขหนึ่งอยู่ หก หนึ่ง หก บวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนตัดทดทันที เพราะเราต้องทำขั้นตอนต่อไปค่ะนักเรียน อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเราต้องการเอาสองขึ้นไปคูณ อย่าลืมนะคะ เรามีสองหลัก ห้ามตอบเจ็ดร้อยหกสิบสองนะ เพราะว่ายังทำไม่เสร็จนะคะ เรามีสองหลัก เราจะเอาสองขึ้นไปคูณ ดังนั้นเลขหกเราไม่ต้องการ เราใช้ยางลบปิดไว้ค่ะ ให้นักเรียนสนใจแค่เลขสองนะคะ อ่า สอง ก่อนอื่นนักเรียนต้องเข้าใจว่าสองตัวนี้ไม่ได้มีค่าสอง สองตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ เลขสองตัวนี้อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบนี้จะมีพลังมากกว่าหลักหน่วยค่ะ ยี่สิบนี้เคยสอนไปแล้วเรื่องพหุคูณของสิบ ถ้าเกิดคูณด้วยพหุคูณของสิบ คำตอบมักจะมีศูนย์อยู่ข้างหลังอีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ ดังนั้นการจะเอายี่สิบไปคูณ เราจึงต้องใส่ศูนย์ก่อนหนึ่งตัว จำไว้นะคะ สองอยู่ในหลักสิบ ใส่ศูนย์ก่อนหนึ่งตัว ให้นักเรียนใส่ศูนย์ด้วยปากกาแดงค่ะ การที่ให้นักเรียนใส่ศูนย์ด้วยปากกาแดงเพื่อเน้นย้ำให้นักเรียนจำไว้ว่า หลักสิบต้องใส่ศูนย์หนึ่งตัวแล้วเวลานักเรียน ได้คำตอบนักเรียนจะรู้ว่าข้อนี้นักเรียนเติมลืมเติมศูนย์หรือไม่นะคะอ่ะ ทำต่อเลยค่ะนำสองไปคูณเจ็ด สอง เจ็ด สิบสี่ใส่สี่ เราก็ใส่เลขสี่ข้างหน้าเลขศูนย์เลยทดหนึ่ง เมื่อกี้เราคูณเจ็ดใช่ไหมคะดังนั้นทดหนึ่งก็ต้องทดไปข้างหน้าทดไว้หลักเดียวกับเลขสอง ต่อไปค่ะสอง ยิงเจ็ดเรียบร้อยแล้วก็สองไปยิงสอง สอง สอง สี่ มีคะแนนเพิ่มอีกหนึ่งก็กลายเป็นห้าเขียนห้าค่ะ มีทดไหมคะข้อนี้ ไม่มีนะคะเลขตัวนี้คูณกันแล้วไม่มีทดก็จับสองไปคูณหลักถัดไปก็คือคูณหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไม่มีทดก็เขียนสองเลยค่ะ อ้าวบางคนจะเจอว่า ขีดเส้นเป็นคำตอบเลยบรรทัดนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะคะนักเรียนบรรทัดนี้จะต้องไปรวมกับตัวที่เราคูณด้วยหกเมื่อกี้ก่อนรวมกันก็คือนำไปบวกกันนะคะ ซึ่งทุกครั้งครูจะบอกว่าตัวเลขที่อยู่เป็นตัวบวกตัวลบตัวคูณจะต้องขีดเส้นก่อนหนึ่งครั้งนะคะ เรากำลังจะเอาเลขที่เราคูณได้สองแถวนี้ไปบวกกันนะคะสองบวกศูนย์ได้เท่าไหร่คะ สอง สี่บวกหกได้ ได้เท่าไหร่คะ ได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งทดไปด้านหน้านะคะ เจ็ดบวกห้าเป็นเท่าไหร่คะ สิบสองบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง สองบวกอีกหนึ่งเป็นสามนะคะ คำตอบเกินหลักร้อยอย่าลืมเติมจุลภาคและคำตอบอย่าลืมขีดเส้นใต้สองเส้นให้ครูด้วยนะคะ อ้าว คำตอบที่ได้ก็คือ สามพันสามร้อยสอง นั่นเอง นักเรียนพอเข้าใจการคูณเลขสามหลักกับสองหลักแล้วหรือยังคะ อย่าลืมนะคะถ้านักเรียนงงให้นักเรียนหาอะไรมาปิดตัวเลขที่เรายังไม่คูณก่อนแล้วก็ค่อยๆคูณไปทีละหลักจากข้างหลังไปข้างหน้า และอย่าลืมว่าก่อนที่จะคูณหลักสิบให้เติมศูนย์ด้วยปากกาแดงก่อนหนึ่งตัวแล้วค่อยคูณแบบเดิมก็คือคูณจากข้างหลังไปข้างหน้าอีก และนำคำตอบของทั้งสองแถวไปบวกกันก็จะได้คำตอบสุดท้ายนะคะสำหรับโจทย์ข้อนี้ครูจะสอนวิธีการตรวจสอบคำตอบดูก่อนว่าเอ๊ะมันน่าจะถูกต้องหรือไม่ นักเรียนดูนะคะ เราจะเปลี่ยนเลขหลักร้อยนี้ หลัก เลขสามหลักนี้ให้เป็นหลักพหุคูณของหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เราเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยเลย ยี่สิบหก ถ้าคูณด้วยหนึ่งร้อย คำตอบจะได้ประมาณ จะได้เท่ากับ สองพันหกร้อย ซึ่งข้อนี้มากกว่า สองพันหกร้อย ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าใครได้คำตอบประมาณ เก้าร้อย หรือ หนึ่งพัน ต้นๆ แสดงว่านักเรียนคิดผิด หมายความว่านักเรียนลืมเติมศูนย์ค่ะ การเช็คคำตอบแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยเตือนตัวเองได้มากขึ้นว่า เอ๊ะ คำตอบเราเหมาะสมหรือไม่นะคะ ก่อนที่จะตอบครู นักเรียนลองดูก่อนว่าคำตอบของนักเรียนเหมาะสมหรือไม่นะคะ ถ้านักเรียนพอจะเข้าใจแล้ว นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ